ในการแสวงหาความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องรู้จักถึงมารยาทที่ดีในมัจลิสของความรู้ไม่ได้เป็นการเทิดเกียรติหรือยกยอคนพูดแต่ผู้ศึกษาจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติสิ่งดังกล่าวเพื่อเป็นการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และบริสุทธิ์ใจเพื่อพระองค์และเป็นการทำให้ตัวของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่เหมาะสมที่สุดที่จะซึมซับและได้รับความรู้ซึ่งมีปรากฏจากอิหม่ามอัชชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาว่าท่านอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยเวลาที่ท่านอยู่ในมัจลิสของอิหม่ามมาลิกผู้เป็นอาจารย์ของท่านอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยแค่จะเปิดกระดาษเนี่ยท่านเปิดด้วยความเบามากเพื่อไม่ให้มีเสียงดังเพราะเกรงใจอิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์และเนื่องด้วยความน่าเกรงขามของอิหม่ามมาลิกในมัจลิสและมีปรากฏจากสลัฟหลายท่านว่าพวกเขาอยู่ในมัจลิสของความรู้ศาสนาประหนึ่งว่าพวกเขาอยู่ในละหมาดหนึ่งด้วยความนิ่งและความคุชูอ์ด้วยความจดจ่อและแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและออกห่างจากทุกสื่อที่จะนำไปสู่การริยะการโอ้อวดและการหวังชื่อเสียงซึ่งจะเป็นตัวทำลายอามัลที่เราทำให้สูญเปล่าฉันจำเป็นที่เราต้องยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องเหล่านี้ให้มากออกห่างจากทุกสื่อหรือทุกสาเหตุที่จะทำให้เราเกิดการโอ้อวดหรือเกิดความรู้สึกทะนงตนหรือเกิดความรู้สึกลำพองรู้สึกอยากได้ชื่อเสียงหรือหวังคำชมจากผู้อื่นเหล่านี้ไม่มีประโยชน์นะที่อัลลอฮ์ตะบารักะวะตะอาลาและมันจะเป็นตัวทำลายความรู้และตัวทำลายอามัลจนกระทั่งเราไปพบเจออัลลอฮ์ในวันกิยามะห์โดยที่เราไม่หลงเหลือความดีใดๆทั้งๆที่เราได้เหน็ดเหนื่อยประกอบมันในตอนที่เราอยู่ในโลกดุนยาเช่นเดียวกันอีกหนึ่งในอาดาบที่สมควรก็คือถ้าเป็นไปได้ผมอยากแนะนำให้ไม่ทราบว่ามีโต๊ะเยอะหรือเปล่าแต่ว่าไม่ควรวางหนังสือไว้ที่พื้นนี่เป็นมารยาทหนึ่งที่บรรดาอุลามะรอฮิมะฮุมุลลอฮ์จะสำทับเสมอแต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกก็สุดความสามารถแต่ถ้ามีอะไรรองได้ก็ก็เอามารองหรือถือเอาไว้และเขียนโดยตั้งอยู่ที่หว่างขาจะดีจะดีกว่าตั้งที่พื้นเพื่อเป็นการให้เกียรติต่อหนังสือและหวังว่าเราจะได้บารอกะห์จากการกระทำดังกล่าวอินชาอัลลอฮุตะอาลา